สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า มาเจอกับพี่ใจเทเยอะพารวยอีกแล้วนะคะเพื่อนจ๋าเราจะมาสรุปฮานอยของวันที่สิบห้ากันนะคะเพื่อนจ๋า ก่อนจะไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะคะไม่สนับสนุนการพนันแล้วก็ ฝึกสมองไปในตัวด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าในการบวกลบคูณหารตัวเลขนะคะเพื่อนๆโอเคเราก็จะมาดูผลสรุป ฮานอยของวันที่สิบห้ากันเนาะเฉพาะกิจก็ออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งนะคะเพื่อน พิเศษนะคะออก สี่สองสี่ห้าหกเนาะปกติเก้าหกห้าแปดหนึ่งนะคะ วี ไอ พี สองศูนย์สี่สองเก้านะคะ อ่าโอเคเราก็มาดูเฉพาะกิจเนาะเพื่อนๆเฉพาะกิจก็ ตัวเด่นพี่ใจไม่เข้านะคะเพื่อนๆพี่ใจบอกแล้วว่า สามารถถ้าเกิดใครจับจุดเป็นนะคะเพื่อนๆในเด่นสามนอยเนี่ยนะคะตัวเด่นเนี่ยเขาจะชอบขึ้นไปที่เฉพาะกิจเนาะ อันนี้พี่ใจก็เปรียบเทียบให้ฟังนะคะเผื่อว่ารอบหน้าเพื่อนๆอาจจะไปจับโดยที่ไม่ต้องมองที่พี่ใจจับให้ก็ได้นะคะถ้าใครสังเกตได้นะ เจ็ดนะคะเพื่อนๆเจ็ดหนึ่งไปอยู่ข้างบนเจ็ดหนึ่งตัว ตัวเจาะให้ด้วยนะ นะคะเพื่อนๆนะวันนี้หนึ่งเดินดีสองหนึ่งมาแล้วหนึ่งก็มาบนมาล่างนะคะเพื่อนแต่ว่าพี่ใจไม่มีหนึ่งเนาะเราไปต่อพิเศษเลยค่ะ พิเศษพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับสองเนาะเฉพาะ เด่นเฉพาะเจาะรอบให้เนาะ เพื่อนๆแล้วก็ เข้าที่สองนะคะเพื่อนๆค่ะ สองสี่เนาะ ส่วนห้าหกนะคะเรามาดูที่ รอบพิเศษที่พี่ใจวางไว้ห้านะคะพิเศษนะคะ รอบพิเศษก็วางรอบให้เนาะห้าเข้าที่ห้าหกนะคะเพื่อนๆจะตัวเจาะด้วยตรงๆเลยไม่ต้องกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ ห้าหกนะคะเพื่อนๆจะเพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยเนาะบางทีดูถ้าเกิดใครจะเลือกเอาเฉพาะตรงนี้หรือว่าจะเลือกเอาเฉพาะที่เป็นพี่ใจเจาะ ตัวเด่นแต่ละรอบให้ในนี้ก็คือวางรอบให้แต่มันจะเป็นเด่นนะคะเพื่อนๆเด่นสามหน่อยเนาะ อันนี้คือบางทีเนี่ย พี่ใจคิดอีกสูตรหนึ่งที่มันได้ตัวเด่นเหมือนอย่างเนี้ยอยากเข้ามาสองเนาะในนี้ไม่มีนะคะแต่ก็มาใช่ไหมคะเราก็จะมาดูเทียบ ที่พี่ใจวางด้วยรอบนี้นะคะแต่บางทีนะ บางทีพี่ใจก็วางไม่ได้ตรงนะคะก็คือเพื่อนๆชอบรอบไหนก็สามารถที่จะเอาตัวเด่นไปได้นะคะ รอบปกตินะคะเพื่อนๆรอบปกติออกเก้าหกห้านะคะเก้าหกห้าแปดหนึ่งเนาะ หกห้ามาดูที่เราดีเด่นที่ห้านะคะแล้วพี่ใจก็วางให้ที่ ปกติ อ๋ออันนี้ไม่วางปกติเนาะเป็นวาง VIP นะแต่ว่ามาดูรอบ คือคือมันอยู่ในตัวเด่นนะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่ตัวเด่นพี่ใจบอกแล้วว่าถ้าเกิดใครชอบรอบไหนก็เอาไปจับได้เนาะ มันก็มาที่หกห้าเนาะ ห้าหกหกห้า กลับไปกลับมาตัวกลับอีกแล้วเพื่อนอันนี้กลับอันนี้สองเด้งนะถ้าใครนี่ แล้วก็แปดนะคะเพื่อนแปดก็จะมีอยู่ในตัวในในเด่นด้วยนะคะพี่ใจวางปกติด้วยแปดนะคะวางที่รอบปกติแล้วก็วางตัวนี้ปกติชนกันเนาะ อ่าแปดหนึ่งตัวเจาะตรงๆเหมือนกันค่ะเหมือนกับห้าหกนะคะเหมือนกับห้าหกโดยที่ไม่ต้องกลับนะ แล้วก็ไปที่ VIP นะคะ VIP ก็พี่ใจให้เด่นหนึ่งกับหกนะคะ ก็ ไม่มีนะคะเพราะเขาออกศูนย์สี่นะคะสองศูนย์สี่เนาะ อ่ะไม่วงสิเพื่อนๆขอโทษค่ะไม่วงสองศูนย์สี่นะคะพี่ใจไม่มีสี่นะ พี่ใจไม่มีสี่แล้วก็ อ่าสองเก้าพี่ใจก็ไม่มีนะคะเท่ากับหลุดไปนะคะอันนี้ ส่วนอันนี้ก็เข้านะคะ เข้าที่ห้ากับแปดเนาะ ส่วนอันนี้ก็เข้าที่เจาะ เฉพาะรอบให้สอง สี่แล้วก็ห้าก็อยู่ในที่ อ่าสามนอยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็จะไปต่อของวันที่สิบหกกันเลยนะคะเพื่อน สำหรับวันที่สิบหกเนาะ สามนอยเจาะเด่นพิเศษปกติ VIP นะคะเด่นเก้า หก สามวิ่งรูดไปกลับนะคะเพื่อน ส่วนเก้าวิ่งรูดก็เก้าศูนย์ถึงเก้าเก้านะคะส่วนหกก็หกศูนย์ถึงหกเก้า สามก็สามศูนย์ถึงสามเก้าแล้วพี่ใจก็วางให้เก้าก็ที่ปกติกับพิเศษ หกก็พิเศษกับ VIP นะคะส่วนสามก็ปกติกับ VIP นะคะเพื่อน อ่าสามนะคะเลขแทนเขาส่วนมากจะชอบมานะคะแปดเพราะว่าใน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 ตัวที่คำนวณจะมีแปดด้วยพี่ใจก็เลย วางให้นะคะแล้วแต่ใครชอบนะใครชอบสามก็จัดสามใครชอบแปดแต่ส่วนมากคือพี่ใจจะพูดไปเลยว่าถ้าสามเขาจะเป็นแปด นะคะเพื่อนๆนี่พี่ใจก็วางให้อย่างนี้นะคะเฉพาะกิจก็สามกับสี่นะคะก็ ก็ก็นะคะเพื่อนจ๋า นะพี่ใจจะเขียนไว้ให้นะตัวแทนนะอันนี้คือตัวแทนนะ เพื่อนๆถ้าเกิดเข้ามาแล้วฟังนะคะเพื่อนอ่าถ้าใครที่แบบเข้ามากดดูแต่ตัวเลขพี่ใจก็ช่วยไม่ได้เนาะ อ่าพิเศษก็คือหกกับสี่นะคะเพื่อนแล้วปกติคือสามกับเก้านะคะ แล้วก็ VIP ให้สองที่กับหกนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆเนาะพี่ใจก็จะขอจบคลิปไปแค่นี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะเพื่อนๆพี่ป้านาอารักษาสุขภาพกันนะคะ อย่าให้เป็นหวัดถ้ารู้สึกว่าเป็นหวัดก็ ทานฟ้าทะลายโจรนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็เฮงๆรวยๆกับพี่ใจทุกวันทุกรอบทุกหวยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ